ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาขึ้นก้นตะกร้านะคะ ขึ้นก้นกระเป๋าเส้นเล็กลายสองนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบเล็ก ตัวนี้จะเป็นสีแดงช้ำกับสีเทานะคะ เราจะแบ่งช่วงเป็น 14 เส้น 14 12 แล้วก็ 14 นะคะ ตัวนี้ยังอยู่ที่ใบเล็กนะคะ แต่ใบนี้จะเป็นสีแดงกับสีเทานะคะ เส้นที่ 1 นะคะ ตรงนี้เราก็แบ่งด้วยเหมือนกันนะคะ เป็น10 14 12 แล้วก็ 14 เหมือนกันนะคะ ด้านนี้เราก็แบ่ง 14 นับเข้ามา 14 เส้น 2 4 6 8 10 12 14 14 นะคะ จากนั้นเส้นแรกนะคะ เราจะข้าม 1 เส้น ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 2 ยก 2 ข้าม 2 ยก 2 ข้าม 2 ก็ยก 1 นะคะ ยก 1 ตรงเส้นที่ 14 แล้วก็ข้าม 1 ตรงเส้นที่ 15 แล้วก็เห็นไหมคะ ข้าม 1 เส้นตรงเส้นที่ 15 แล้วก็จะยก 2 ข้าม 2 ยก 2 ข้าม 2 ไปจนสุดเลยนะคะ อันนี้คือเส้นแรกนะคะ เส้นเราจะตัดแบ่งเป็น 2 มัดนะคะ มัดละ 40 เส้นนะคะ ตัดยาว 110 เซนติเมตรนะคะ 110 เซนติเมตรนะคะ ความยาวของเส้นนะ เส้นที่ 2 นะคะ เราจะยกนะคะ ยก 2 ข้าม 2 ยก 2 ข้าม 2 ไปจนสุดเลย ยก 2 ข้าม 2 ไปจนสุดเลยนะคะ เส้นที่ 2 นะ เส้นที่ 3 นะคะ เส้นที่ 3 เราจะยก 1 นะคะ ยก 1 ข้าม 2 ยก 2 ข้าม 2 ยก 2 ข้าม 2 ยก 2 แล้วก็จะข้าม 1 นะคะ ตรงเส้นที่ 14 แล้วก็ยก 1 ตรงเส้นที่ 15 แล้วก็จะข้าม 2 ยก 2 ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดเส้นเลย ช่วงแรกเราจะเว้นตรงเส้นที่ 14 นะคะ เราจะแยกเป็น 14 12 แล้วก็ 14 นะคะ อันนี้คือเราจะสานไปจนกว่าจะได้ 14 เส้นนะคะ เส้นที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นข้าม 2 นะคะ ข้าม 2 ยก 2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  ไปจนสุดเลยนะคะ เส้นที่ 4 นะ เส้นที่ 4 เส้นคู่เราจะยกคู่ไปทั้งหมดเลยนะ เส้นที่ 5 ข้าม 1 นะคะ ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 2 ยก 2 ข้าม 2 ยก 2 ข้าม 2 ยก 1 ตรงเส้นที่ 14 นะคะ แล้วก็ข้าม 1 ตรงเส้นที่ 15 แล้วก็ยก 2 ข้าม 2 ไปเรื่อยๆ จนสุดเลยนะ นี่ เส้นที่ 6 นะคะ เส้นที่ 6 เราจะ ยก2เส้นมันค่อนข้างจะบิดนะคะงอ ก็จะเข้ายากนี่เส้นที่6นะคะเราจะยก2ข้าม2ไปเรื่อยๆจนสุดเส้นนะคะยก2ข้าม2เส้นของเราก็มีบิดมีงอบ้างนะคะ ก็ปลายเส้นนะคะทั้งสองด้านให้เท่ากันนะทุกคนมันจะง่ายต่อการสานนะคะแล้วก็การจัด เรียงเส้นด้วยนะคะ เส้นที่6ไปแล้วก็เส้นที่7นะคะเส้นที่7ก็จะยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม1ข้าม1ตรงเส้นที่14ยก1ตรงเส้นที่15แล้วก็ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปเรื่อยๆจนสุดเส้นด้านข้างก็จะเศษอยู่1เส้นตัวนี้จะเป็นลาย2นะคะ เป็นลาย2แต่เราจะแบ่งเป็น3ช่วง เป็น3ช่วงใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากได้เส้นพลาสติกสานตะกร้าและอุปกรณ์ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0930532316 ได้เลยนะคะต่อไปนะคะเส้นที่เท่าไหร่2 4 6 7 8เส้นที่8นะคะทีนี้เส้นที่8เราก็จะข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปจนสุดเลย เส้นคู่แล้วก็จะยกข้าม2ยก2ไปจนสุดนะคะเส้นที่8เส้นที่9เราก็จะข้าม1ข้าม1ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก1นะคะยก1ตรงเส้นที่14แล้วก็ข้าม1ตรงเส้นที่15จากนั้นก็จะยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ไปเรื่อยๆ เส้นที่10นะคะก็จะยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ไปจนสุดเลย อันนี้คือเส้นที่10ยก2ข้าม2ไปทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นเส้นที่11นะคะยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ก็จะข้าม1ตรงเส้นที่14ข้าม1ตรงเส้นที่14ยก1ตรงเส้นที่15นะคะแล้วก็จะข้าม2ยก2ไปเรื่อยๆ จนสุดเส้น เส้นที่12นะคะก็จะข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปเรื่อยๆจนสุดเลย เส้นที่13นะคะก็จะ ข้าม1ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก1ตรงเส้นที่14ข้าม1ตรงเส้นที่15จากนั้นก็จะยก2ข้าม2ไปเรื่อยๆจนสุดเส้น เส้นที่14นะคะแล้วก็จะยก2ข้าม2เดี๋ยวนะ2 4 6 8 10 12 13 14เส้นที่14นะคะเราจะยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ไปจนสุดเลยนะคะ ยก2ข้าม2ไปจนสุดเลย เส้นที่14นะคะจากนั้นเราจะได้14เส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะจัดเส้นก่อน จัดเส้นเข้าให้ชิดกันก่อนนะคะ จัดเส้นเข้าให้ชิดกัน นะคะปลายเส้นของเรานะคะ ปลายเส้น นี่เห็นไหมปลายเส้นของเราจะเท่ากันเลยนะคะจากนั้นเราก็ใช้สายวัดวัดดูนะคะจากตรงที่เราสานไปหาปลายเส้นนะคะ ได้17นิ้วถือว่าก้นกระเป๋าของเราจะอยู่ตรงกึ่งกลางของเส้น พอดีนะคะ เราจะไม่ได้ เวลาเราสานนะคะจะไม่ได้ต้องจัดอะไรดึงอะไรมากมายนะคะ ถ้าเรา วางก้นตะกร้าไม่ให้อยู่ตรงกลาง ของเส้น อีกด้านหนึ่งเส้นก็จะเหลือสั้นเกินไปนะคะ อันนี้เราได้14เส้นแล้วนะวรรคแรกนะคะคือ14เส้น วรรคต่อไปก็จะเป็น12เส้นอันนี้คือช่วงรอยต่อแล้วนะคะทีนี้ก็จะเปลี่ยน ลายแล้วก็คือเส้นที่15นะคะเราก็จะข้าม2เส้นยก2เส้นข้าม2ยก2ข้าม2ยก2นะคะ เอาใหม่นะเส้นที่15เส้นที่15ก็คือจะข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2แล้วก็จะมายก1เส้นตรงเส้นที่15นะคะยก1เส้นแค่เส้นเดียวตรงเส้นที่15แล้วจากนั้นก็จะเป็นข้าม2ยก2ไปเรื่อยๆจนสุดเส้นก็คือช่วงตรงกลางช่วง12เส้นก็คือเราจะยกแค่1เส้นถัดไปเรื่อยๆเส้นที่15นะคะเส้นสาน เราก็จะยกเส้นตั้งตรงเส้นที่15พอเส้นที่16เราก็จะมายก16พอเส้นที่17เราก็จะมายก17อย่างเงี้ยค่ะจนถึง26เส้นนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะเส้นที่16นะคะยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2แล้วก็ยก1ตรงเส้นที่16นะคะแล้วก็ข้าม2ยก2ไปเรื่อยๆนะคะจนสุดเลย ต่อไปนะคะเส้นที่17นะคะยก2ข้าม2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 ยก1ตรงเส้นที่17เหมือนกันนะคะแล้วก็ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปเรื่อยๆ สำหรับใครนะคะที่อยากได้เส้นพลาสติกไปลองหัดทำดูนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0930532316 ได้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะเป็นแดงช้ำกับสีเทานะคะตัวนี้18นะคะเส้นที่18แล้วก็จะข้าม1ยก2ข้าม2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 ยก1เราจะยก1ตรงเส้นที่18เหมือนกันนะคะนับเข้ามาจะเส้นที่18เราก็จะยก1แล้วก็ ข้าม1ยก1ไปแบบนี้เรื่อยๆถ้าเราไม่อยากนับแบบว่า ไม่อยากนับหลายรอบไม่อยากนับเป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดูจากตรงนี้ก็ได้เส้นตัวนี้เขายกอยู่1เส้นอยู่แล้วเส้นต่อไปก็จะเป็นเส้นนี้เราก็ยกขึ้นมาไว้เลยก็ได้ยกขึ้นมาไว้รอนะคะจากนั้นเราก็จะไป ทำตามลายเขาเพราะว่าจะเป็นลาย2ทั้งหมดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะไปตามลายเลยนะก็จะข้าม2ยก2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 ข้าม2นะเห็นไหมก็จะลงตัวพอดีก็จะไม่ยก1ตรงนี้แล้วก็ข้าม2ยก2ไปเรื่อยๆนะคะจนสุด พอเส้นต่อมานะคะ เราไม่อยากนับอีกเส้นตัวนี้มันยกอยู่แล้ว1เราก็ยกเส้นถัดไป รอไว้เลยแบบนี้นะคะ นี่เราก็ มายกตรงนี้ นี่ ก็ได้แล้วนะคะแบบนี้ นี่ก็จะครบเส้นที่20พอดีนะคะอันนี้คือเส้นที่20นะคะ20เราก็จะมายก1เส้นตรงเส้นที่20พอดีนะคะต่อไปก็จะเป็นเส้นที่21นะคะยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ไปเรื่อยๆนะคะยก2ข้าม2ยก1ตรงเส้นที่21นะคะแล้วก็ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไป จนสุดเลย นะคะ ต่อมานะคะเส้นที่22นะคะข้าม1ยก2ข้าม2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 ยก1นะคะ ยก1ตรงเส้นที่22นะคะแล้วก็ข้าม2ยก2ไปจนสุดเลย เส้นที่23นะคะข้าม2ยก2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 ข้าม2ยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2
แล้วพ่อก็คงจะไม่ปกป้องท่านเสมอ แต่ที่รู้นะ ความผิดนี้ท่านไม่ได้รับคนเดียว
เส้นที่24นะคะยก1นะคะข้าม2ยก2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 ข้าม2ยก1นะคะตรงเส้นที่24เหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้าม2ยก2ไปเรื่อยๆจนสุด เส้นที่25นะคะทีนี้เส้นที่25เหลืออีก2เส้นนะคะทุกคนเพราะว่า ตรงกลางจะไปจบตรงเส้นที่26นะคะเราก็จะนับดูจากตรงนี้ก็ได้เพราะว่าตรงกลางเขาจะยก1เส้นแบบนี้แค่12เส้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมก็จะเหลืออีก2เส้นนะคะตัวนี้ก็เป็นเส้นที่24ต่อไปก็เป็นเส้นที่25นะคะ ยก2ข้าม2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 ยก1นะคะยก1ตรงเส้นที่25นะคะแล้วก็ข้าม2ยก2ไปเรื่อยๆจนสุดเลย เส้นที่26นะคะเราก็จะข้าม1ยก2ข้าม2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 ยก1นะคะยก1ตรงเส้นที่26นะคะแล้วก็ข้าม2ยก2ไปจนสุดนะคะ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนลายอีก1ลายแล้วนะคะอีก1ด้านด้านสุดท้ายเพราะว่า1ใบเราจะเว้นช่วงอยู่3ช่วงนะคะคือช่วงแรกคือ14เส้นตรงกลาง12เส้นตรงกลางด้านนี้ก็12เส้นเหมือนกันเห็นไหม ด้านสุดท้ายก็จะเป็น14เส้นนะคะ นี่ เราจะเปลี่ยนลายตรงเส้นที่27นะคะ27เราจะเปลี่ยนลายแล้วนะคะ27ก็คือจะไปคู่ทั้งหมดเลยจนจบนะคะข้าม2ยก2ข้าม2ยก2จนสุดเลยนะ ไม่ยก1แล้วนะเส้นที่27ไม่ยก1แล้วนะคะก็จะไป ยก2ข้าม2ไปจนสุดเลยเห็นไหม
เราไม่ดูคนอื่นแล้ว
นี่ด้านขวามือของเรานะคะเห็นไหมคะเส้นเขาจะขึ้นมาคู่กันแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือถูกต้องนะคะเพราะว่าเราจะแยกลายแล้วนะคะจะแบ่งลายแบ่งก้นตะกร้าแล้วนะคะอันนี้คือรอยแบ่งก้นตะกร้านั่นเอง นี่ตรงนี้นะคะ เส้นที่27นะคะเส้นที่28นะคะเราจะยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ไปเรื่อยๆนะคะเรานับมาจากฝั่งนี้ก็ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าถ้านับมาจากฝั่งนี้ก็จะไกลเกินไปเนาะเราแนะนำให้นับจากฝั่งขวาเข้ามาก็ได้นะคะ2 4 6 8 10 12 14 14เส้นนะคะมันจะแยกอยู่ตรงเส้นที่14กับ15นะคะเรานับจากฝั่งขวาเข้ามานะ จะแยกตรงเส้นที่14แล้วก็15นะคะเส้นที่15เราจะข้าม1เส้นที่14เราจะยก1เห็นไหม นับเข้ามาจะข้าม1ตรงเส้นที่15แล้วก็จะยก1ตรงเส้นที่14แล้วก็จะข้าม2ยก2ไปจนสุด ทีนี้เราก็จะมายกแยกตรงเส้นที่14กับ15นะคะของฝั่งขวามือแล้วนะคะคือรอยแยกช่วงสุดท้าย เส้นต่อไปนะคะ28นะคะยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็นับเข้ามาฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเส้นที่14กับ15 2 4 6 8 10 12 14นะคะนี่แล้วก็นับเข้ามาแล้วก็ยกเส้นที่14ไว้รอก็ได้นะคะ นี่ เส้นที่28นะคะเราจะ2ไปคู่ทั้งหมดก่อนนะคะ ก็จะสลับเส้นหนึ่งคือยก1ข้าม1แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะไปคู่ทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ เส้นที่29นะคะข้าม1ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปเรื่อยๆแล้วก็นับเข้ามานะคะ14เส้น2 4 6 8 10 12 14นะคะ เราก็จะ ยก1ตรงเส้นที่15แล้วก็ข้าม1ตรงเส้นที่14นะคะแล้วก็ยก2ข้าม2
ต้องสูงกว่าท่านสิ
เส้นต่อไปนะคะเราก็จะยก ข้าม2ยก2ไปจนสุดเส้นอีกเหมือนเดิม ยก2ข้าม2ไปจนสุดเลย ต่อไปจะเป็นเส้นที่32นะคะเราก็จะยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ไปเรื่อยๆนับเข้ามานะคะจากฝั่งนี้นะคะมาถึงเส้นที่14กับ15เหมือนเดิมนะคะ15เราจะข้าม1 14เราจะยก1นะคะจากนั้นก็จะเป็นข้าม2ยก2ไป
ตั้งหม่อมฉันเป็นห่วง
จนสุดเลย
เว้นแต่จะมีพระราชโองการ
เส้นต่อไปเราก็จะ
ของ
ยก2ข้าม2นะคะไปจนสุดเส้น
ที่สูงส่งที่สุดในใต้แล้ว
เส้นต่อไปเราก็จะ ข้าม1ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงเส้นที่14กับ15เหมือนเดิมนะคะเส้นที่15เราจะยก1เส้นที่14เราจะข้าม1จากนั้นเราก็จะยก2ข้าม2ไปจนสุด
พี่หม่อมฉัน เป็นผู้นำกองทัพภาคเหนือมาหลายปี จงรักภักดีปกป้องแคว้นไม่เคย
24เส้นแล้วนะทุกคนคะ24เส้นที่25นะคะเส้นที่25เราจะไปคู่ทั้งหมดเลยนะคะเส้นที่25ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2 เส้นที่35นะโทษที35นะคะ36นะคะ36ยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ไปจนถึง นี่เหมือนเดิมนับเข้ามานะคะแต่ถ้าใครเห็นรอยแยกแล้วมันก็จะเป็นรอยแยกอยู่นะทุกคนแต่ถ้ามือใหม่หัดทำเนาะเราก็จะนับเข้ามาเหมือนเดิมนะคะมาถึงเส้นที่14กับ15เส้นที่15ข้าม1ยก1นะคะแล้วก็จะข้าม2ยก2
หากไม่ใช่เพื่อบัลลังก์ของเชิดหญิง หม่อมฉันจะยอม
เส้นต่อไปเราก็จะยก2ข้าม2จนสุดเลย
คิดลง แค่รักษาตำแหน่งของเราไว้พอ
เส้นต่อไปเราก็จะมายก
เหนือที่สนับสนุน
ข้ามตรงเส้นที่14กับ15เหมือนเดิมนะคะอันนี้เห็นไหมทุกคนรอยแยกนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่14กับ15ตรงนี้จะเป็นเส้นที่15นับเข้ามา2 4 6 8 10 12 14ใช่ไหม15แล้วก็จะ ข้าม1นะคะข้าม1ยก2ข้าม2ยก2มาเรื่อยๆนะคะ จนถึงเส้นที่15เราก็จะ ได้ข้าม1เอ้ยเราจะได้ยก1โทษทียก1ข้าม1นะคะยก1เส้นที่15ข้าม1ตรงเส้นที่14แล้วก็ยก2ข้าม2ไปจนสุด
รับปากเสด็จแม่ จงไว้ชีวิตของเยียน
39นะคะเส้นที่39ก็จะเป็น ข้าม2ยก2ไปจนสุด
จะไม่ทำให้เสด็จแม่เสียพระทัย
เส้นที่40นะคะก็จะเป็นยก1ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ไปเรื่อยๆนะคะจนมาถึงเส้นที่14กับ15นะคะ15ข้าม1 14ยก1แล้วก็จะข้าม2ยก2เสร็จนะคะ40เส้น ของเราเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงกันบ้างคะแม่ๆที่ดูอยู่นะคะ ทำได้กันหรือเปล่าทำได้กันหรือยังนะคะยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วนะคะอยากหัดทำบ้าง ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 093 053 2316 ได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปเร็วอยู่นะคะแม่ๆก็จะบ่นว่าทำไมไปเร็วจังเลยแม่ไม่ทัน ทำให้ดูช้าๆหน่อย นี่ อันนี้คือ จะเห็นเป็นลายเลยนะทุกคนเห็นไหมคะ ช่วงตรงกลางเขาก็จะเป็นลายนี่ ช่วงตรงกลางเราก็จะยก1เส้นใช่ไหมก็อยู่ตรงกลาง12เส้นแล้วก็ ช่วงรอยแยก14เส้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรอยแยกมานี่14เส้นเห็นไหม นี่จากนี่ไปนี่ก็14เส้นก็จะเป็นรอยแยกอยู่นะคะแล้วก็จะทำการล็อกเส้นนะคะไว้เพื่อไม่ให้หลุดหรือไหลออกนั่นเองนะคะของร้านเราจะไม่ได้ใช้สายวัดเอ้ยไม่ได้ใช้เทปกาวนะคะในการติดแปะก้นตะกร้านะเราจะใช้แบบว่า เส้นล็อกเส้นไปเลย ไหลออกเหมือนกันนะคะ ที่ดูอยู่เห็นไหมว่า เส้นก็จะดีดออกไหลออกอยู่เรื่อยๆเราก็จะจัด เข้าอยู่เรื่อยๆเป็นประจำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะยังไงจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า